แต่ที่เราจะมาลุ้นกันก่อนก็คือ Swing Trade สอง ตัววันนี้จะเป็นตัวไหนพูดคุยกันในช่วงนี้นะคะกับเทรนเนอร์อูดค่ะ คุณอูดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณจอยแล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับก็เดี๋ยววันนี้เรามาพูดคุยนะครับหลังจากที่หยุดยาวกันไปนะครับก็เมื่อกี้แอบดูนิดนึงว่า
ค่ะ
SET น่าจะเปิดบวกเกือบเกือบสิบจุดนะครับคุณจอย
นี่เห็นไหมคือคือวันนี้นะเทรนเนอร์อูดทุกโบรกเลยเท่าที่จะอ่านบทวิเคราะห์ตอนเช้านะทุกคนบอกว่าเอาหลักเก่งเก่ง เก่งทั้งแรงส่งจากข้างนอกนะ ตลาดหุ้นสหรัฐเขาก็
ครับ
all time high กันไปใช่ไหม
ได้
บ้านเราเองเขาก็บอกว่าลุ้นลุ้นก็เรื่องของการประชุมกนง.ช่วงบ่ายวันนี้นะคะ ถ้านี่คือ estimate นะคะคุณผู้ชมประมาณกระพริบอยู่ประมาณสักเก้าจุดแหมแอบจะอยากลุ้นเลยว่า swing trade วันนี้จะได้ของหรือเปล่า <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีตัวไหนบ้างนะคะ
อ่า ได้เลยครับผมก็หยิบมือถือขึ้นมานะฮะแต่ที่ด้านล่างปุ่มสแกนเหมือนเดิมนะครับเข้าไปที่ตัว
ค่ะ
Swing Trade นะครับตัวนี้ก็มีสองตัวที่น่าสนใจนะเป็น Home Pro กับ โอ อาร์ นะครับโอเค
โอ้ย เนี่ยคุณผู้ชมต้องใจใจตรงกันเลย เดี๋ยวลองดูกันนะคะว่าเพราะ
ครับ
Home Pro กับ โอ อาร์ เขาหลุดนะเมื่อวันศุกร์อะหลุด เอ็ม เอส ไอ Global Standard แล้วมาติด Swing Trade ของเราเฉยเลย เดี๋ยวมาดูกันสิว่าเทคนิคบอกอะไรกับเราบ้างนะคะ
Swing Trade
เดี๋ยวเดี๋ยวย้ำกับคุณผู้ชมนิดนึง คุณผู้ชมบอกว่าอยากจะลองเทรดทำไปพร้อมๆกันกับเทรนเนอร์อูดในการที่จะหา swing trade อยู่ตรงไหนในการที่จะ key order ยังไง เดี๋ยววันนี้เป็นต้นไปเราจะทำไปพร้อมๆกัน ใครที่มีฮีโร่อยู่แล้ว
อ๋อ
หยิบหยิบมือถือขึ้นมาใช้มือถือก่อนนะคะ เราอยากให้คุณผู้ชมเทรดที่ไหนก็ได้ด้วยมือถือนะอ่ะเริ่มเลยค่ะ
ได้ครับก็เมื่อกี้กดที่สแกนนะครับแล้วก็มาเลือกตรงเมนูตรงนี้นะฮะตอนแรกมันจะค้างที่ Hero Signal นะกดมาที่ Swing Trade นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวแรกกันก่อนนะครับก็ก็ตัว Home Pro นะครับก็จริงๆแตะที่ชื่อหุ้นได้เลยนะครับแล้วก็เลือก quote เพื่อดูข้อมูลหรือใครจะดูชาร์ตหรือส่งคำสั่งก็ได้นะผมแตะไปที่ quote ก่อนนะครับก็ตอนนี้ราคาล่าสุดนะครับเจ็ดบาทกำลังจะเปิดเจ็ดบาทสิบสตางค์นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนิดนึงก่อนว่าเอ๊ะผลประกอบการในครึ่งปีแรกเป็นยังไงนะครับของ Home Pro นะถ้าอยากรู้นะครับก็แตะที่ Company Info ข้างๆนี้เลยนะครับก็ครึ่งครึ่งปีแรกนะฮะทำกำไรไป สามพันหนึ่งร้อย ล้านตรงนี้นะครับแล้วก็ตัว Home Pro นี่ก็คือมีจ่ายปันผลด้วยนะครับก็เพิ่งจ่ายไปเมื่อเดือนพฤษภาคมนะครับตัวนี้นะครับคราวนี้เดี๋ยวพาไปดูตัวแนวรับแนวต้านนะครับราคาที่นักวิเคราะห์ให้ไว้นะครับก็น่าสนใจนะครับก็ราคานะครับแนวรับอยู่ที่ หกจุดแปดห้า นะครับอ่าเดี๋ยวมาดูว่าวันนี้จะจะสามารถมีจังหวะเข้าซื้อได้ไหมนะครับส่วนแนวต้านนะครับก็ให้ไว้ที่ เจ็ดจุดสองศูนย์ นะครับกับ เจ็ดจุดหกศูนย์ นะครับแล้วก็อย่างที่คุณจอยบอกนะครับท่านผู้ชมฮะมี stop loss ด้วยนะครับกรณีที่ว่าหลุดนะครับราคาเกิดหลุดก็ stop loss ที่ หกจุดเจ็ด นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวผมลองใส่กราฟให้ดูนิดนึงนะครับ
ได้เลยค่ะคุณผู้ชมก็ดูดูค่อยๆไล่ดูไปนะคะ แต่ดีอย่างหนึ่งรู้ไหมคุณผู้ชม อันนี้เป็นช่วงนี้เป็นช่วงที่งบออกพอดีสำหรับงบไตรมาสสองแล้วก็รวมไปถึงงบครึ่งปีด้วย พอออกปุ๊บเนี่ยโฮมโปรดูได้เลย ว่าครึ่งปีกำไรยังไงเท่าไหร่นะคะ
ใช่เลยฮะดูในแอปได้เลยนะดูในแอปได้เลยนะครับ
อ่ะ ใช่
ก็แตะที่คำว่าชาร์ตด้านล่างตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ให้ดูนะครับ ใครอยากจะตีตามผมนะฮะ เอานิ้วแตะที่คำว่า True ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกเส้นตรงนี้นะครับ ใส่ราคาที่ทางนักวิเคราะห์ให้ไว้นะครับ ก็ หกจุดแปดห้า นะครับ ประมาณนี้นะครับ หกจุดแปดห้า นะครับ อันนี้เป็นแนวรับนะครับ ที่ให้ซื้อที่ราคานี้นะครับ ส่วนแนวต้านมี เจ็ดจุดสอง กับ เจ็ดจุดหก นะครับ ก็แต่ที่เดิมนะครับ อันนี้ เจ็ดจุดหก นะครับ ประมาณ แล้วก็แนวต้านอีกอันหนึ่งคือ เจ็ดจุดสอง นะครับ โอเค ส่วน stop loss ให้ไว้ที่ หกจุดเจ็ด นะครับ หกจุดเจ็ด จะประมาณแถวนี้นะครับ
เราสามารถเปลี่ยน
โอเค
stop loss เป็นอีกสีหนึ่งได้ไหมคะ หรือว่า
อ่า ถ้าอยากจะเปลี่ยน
หรือว่า
stop loss เป็นอีกสีหนึ่งนะครับ
อืม
เอานิ้วแตะที่เส้นนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ แล้วเลือกคำว่า setting นะครับ นี่มันจะมีแถบสีอยู่ด้านบนนะฮะ
อ่า
อ่า ตรงนี้นะครับ อย่างปัจจุบันจะเป็นสีฟ้าผมแตะเข้าไปปุ๊บ
ค่ะ
สมมุติผมบอกอยากได้เป็นสีส้มนะครับ ก็แตะเป็นสีส้มนะครับ อ่า แล้วก็แบ็กกลับมานะครับ อ่า เส้นก็จะเป็นสีส้มแล้ว
นี่ไง อืม คุณผู้ชมทำตามเทรนเนอร์อู๊ดทันไหมคะ
ทันไหมฮะอ่า
อ่าทันไหมเพราะว่า
ทำให้ดูอีกทีนะทำ อืม ครับ
เออ เพราะว่าทำแบบนี้ปุ๊บนะคุณผู้ชม สิ่งที่คุณผู้ชมจะได้คือเราจะเห็นจุดที่เป็นแนวรับ ก็คือจุดซื้อนั่นแหละ แล้วก็จุดที่เป็นแนวต้าน ส่วน stop loss เนี่ยใส่สีส้มไว้เลย จะได้เห็นชัดๆว่า ถ้าหลุดตรงนี้นะ จบออกมาก่อน
ใช่
ในทุกกรณีนะคะ
ใช่เลย
ไม่มีขยับนะ ไม่ใช่แบบว่าเดี๋ยวเราใช้นิ้วขยับเลื่อน stop loss ลงมา ไม่นะคะ พอหลุดจุดที่เป็น stop loss คำถามคือถ้าหลุดระหว่างวัน ทำเลยไหม หรือไปรอดูณระดับใกล้ๆปิดวัน
อ่า คือจริงๆเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าราคาหลุดนะครับในระหว่างวันเนี่ย จริงๆควรจะทำเลยนะครับไม่ควรจะรอจนถึงสิ้นวันนะครับ
อืม
อ่า เพราะว่า
ค่ะ
อ่า จริงๆเนี่ย อ่า เป็นแนวรับแนวต้านที่มาจากการ อ่า ดูนักวิเคราะห์ทางเทคนิคเป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าหลุดแนวรับลงมาแล้วไปจนถึง stop loss แล้วหลุด stop loss อีกนะครับ ในทางเทคนิคเนี่ยควรจะทำการ cut loss เลย ไม่ควรจะถือไว้
อืม
เพราะว่าในบางครั้งนะครับ เราอาจจะแบบคิดว่า เอ๊ะ ถือไว้แล้วเดี๋ยวมันจะกลับมา แต่ถ้าเกิดว่าโชคร้ายเกิดมันไม่กลับมาเนี่ยมันอาจจะหลุดไปไกลก็ได้นะครับ
ค่ะ เห็นเมื่อไหร่ทำเมื่อนั้น แต่ถ้าจะให้ดีตั้งเอาไว้ก่อนเลย
ใช่ถูกต้อง
พอหลุดปุ๊บให้ฮีโร่จัดการให้เราเลยทันทีนะคะ จะได้ไม่เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่มือแข็งอ่ะ เพราะว่าอย่างที่เทรนอูดบอกนะคะ คือเราอ่ะอยากที่จะให้มันหลุดแล้วมันเด้งกลับทุกคน แต่ถ้ามันหลุดแล้วมันไม่เด้งกลับแล้วมันเลยตามเลยเนี่ยเดี๋ยวเราจะเสียหายเยอะนะคะ มากกว่าที่เรารับได้นะ เพราะจุดสีส้มคือจุดที่เราตีแล้วเราบอกว่านี่คือจุดความเสียหายที่เรารับได้นะคะ อันนี้ตัวแรกสำหรับ Home Pro คุณผู้ชมได้ไอเดียไหม
ใช่ครับ
จริงๆอ่ะถ้าเราดูจากข่าวเราจะรู้สึกบอกว่าโหเดี๋ยวกองทุนต้องลดน้ำหนักแน่ๆเพราะว่าเดี๋ยวเขาหลุดจาก
อืม อืม
เอ็ม เอส ไอ Global Standard ใช่ไหม แต่พอดูจากเทคนิคแล้ว เอาเดี๋ยวมีลุ้น เดี๋ยวมีลุ้น ไม่รู้จะได้ของด้วยหรือเปล่าด้วยนะคะเช้าวันนี้นะ อันนี้ตัวแรกตัวที่สอง โอ อาร์ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเรามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกตัวหนึ่งก็ใครจะทำตามก็แตะที่สแกนนะครับตัวที่สองตัว
ค่ะ
โอ อาร์ นะครับ ตัวนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ ผมพาไปดูข้อมูลนิดนึงก่อนนะครับ อ่า ตัว โอ อาร์ นะครับ งบ อ่า ในครึ่งปีออกมาแล้วนะครับ กำไร หกพันหกร้อย ล้านนะครับ ตัวนี้มีจ่ายปันผลด้วย แต่ความน่าสนใจของ โอ อาร์ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูว่างบแค่ครึ่งปีนะครับ กำไรเขาเนี่ยทำไปได้เกือบจะทั้งปีของปีที่แล้วแหละนะครับ ถ้าเกิดเราเลื่อนมาดูตรงข้อมูลเนี่ยนะครับ ปีแล้วเนี่ยเขากำไร เจ็ดพันหกร้อย นะฮะ อ่า แต่ตอนนี้ครึ่งปี หกพันหกร้อย นะ ตัว โอ อาร์ นะครับ ถ้าใครจะดูตัวนี้ก็มีพื้นฐานเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวแนวรับแนวต้านที่ทางนักวิเคราะห์ให้ไว้นะครับ ผมพาไปดูนะฮะ
โอ้ยเทรนเทรนเนอร์อู๊ดชี้เป้าอ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวต้องไปอ่านงบเพิ่มเติมแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปดูรายละเอียดงบเพิ่มเติม
<laughs> ใช่
เพราะจริงๆแล้วแอบกังวลใจนะตอนที่เรามีปัญหาเรื่องของชายแดนไทยกัมพูชา
นะครับ
บางทีเราอ่านข่าวอย่างเดียวเราจะอาจจะมี
อืม
bias ก็ได้นะคะ
ใช่ ก็ต้องดู ดูข้อมูลหลาย ๆ อย่างประกอบกัน ทางทั้ง Technical ด้วย แล้วก็ทาง Fundamental ด้วยนะครับผมอ่า
อืม
อย่างตัวนี้นะครับ โอ อาร์ นะครับ ทางนักวิเคราะห์ให้ อ่า แนวรับไว้ที่ สิบสองจุดเจ็ด นะครับ อ่า แล้วก็แนวต้านให้ไว้ สอง ราคา คือ สิบสามจุดสาม กับ สิบสี่จุดหนึ่ง นะครับ Stop Loss สิบสองจุดสาม นะครับ ก็ อ่า จริง ๆ ก็เป็นแนวรับแนวต้านที่สำคัญหมดเลยนะครับ ก็คือ อ่า เดี๋ยวผมพาไปตีเส้นนิดหนึ่งนะครับ ก็ถ้าใครจะตีนะครับ ก็แตะที่คำว่าฉากตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค อ่า เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนชื่อหุ้นนิดนึงนะครับ โอเคนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ แตะที่คำว่า tools แล้วก็เลื่อนลงมา อ่า แนวรับนะครับ อ่า เอาแนวรับ สิบสองจุดเจ็ด นะครับ ก็คือราคานี้เลยนะครับ นะครับ สิบสองจุดเจ็ด แล้วก็ อ่า แนวต้านนะครับ สิบสามจุดสาม กับ สิบสี่จุดหนึ่ง นะครับ โทษนะฮะผม
เปลี่ยนสีเปลี่ยนสี
อ๋อ เปลี่ยนสีก่อนนะครับเปิดเมื่อกี้
เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวสีส้มเราลากไปเป็น
สีมันค้างมา
stop loss ก่อนไหมคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนสีเป็นสีสีฟ้าทีเดียว
ได้ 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 stop loss นะฮะ สิบสองจุดสาม ตรงนี้เลยนะครับ อ่า แล้วเดี๋ยวตัวแนวต้านนะครับ อ่า เอาแนวรับก่อน สิบสองจุดเจ็ด นะฮะ สิบสองจุดเจ็ด นะครับ โอเค เปลี่ยนสีนะครับ เผื่อใครจะเปลี่ยนนะฮะ เอานิ้วแตะที่เส้นแล้วกด setting นะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้ ตรงที่เป็นเขียนว่า color นะครับ ผมว่าเป็นสีนี้แล้วกันนะครับ สีฟ้าๆเหมือนเดิมนะครับ อ่า แล้วก็กดด้านบนถอยกลับมานะครับ โอเค แล้วก็แนวต้านอีกสองราคานะครับ สิบสามจุดสาม ตัวนี้นะครับ กับ สิบสี่จุดหนึ่ง นะครับ อ่า สิบสี่จุดหนึ่ง นะ แถวนี้นะครับอ่าเผื่อบางคนอยากจะดูว่าเอ๊ะแนวรับแนวต้านนี้มันสำคัญยังไงนะครับจริงๆเนี่ยสามารถดู volume by price ประกอบด้วยนะครับแล้วจะเห็นเลยว่าเอ๊ะตัวนี้มันมีนัยยะนะครับก็ลองแตะไปที่คำว่า indicator ตรงนี้แล้วก็ใส่ volume by price ตรงนี้นะครับนี่สังเกตเลยว่าแนวรับแนวต้านที่ให้ไว้นะครับ
อืม
จะอยู่บริเวณแท่ง volume นะครับณระดับราคาที่มีคนซื้อขายกันเยอะๆนะครับคุณจอยและท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ โอ้นี่ โอ อาร์ โอ อาร์ อยู่ตรงแท่งอยู่ตรงคานแท่งยาวสุดพอดีด้วย
เดี๋ยวครับอ่าตรงนี้เลยนะครับตรงนี้เลยใช่เลย
อืม
นะครับ
พอเห็นงบครึ่งปีแรกก็เลยไม่ค่อย ตอนนี้เลยไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่นะคะ ที่ราคาเขาดีดขึ้นมาได้แรงขนาดนี้นะคะ แต่ว่าวันนี้ก็เป็นจุดไว้ใจเหมือนกันเนาะ อันนี้ฝากไว้ด้วยสำหรับ swing trade สองตัว เปิดตลาดแล้วไม่ได้แน่นอน
<laughs> ตลาดขึ้นไปสิบสองจุดครับตอนนี้สิบสองจุดแล้วครับคุณจอย
<laughs> ไม่ได้แน่นอน <laughs> แต่คุณผู้ชมอย่าเคาะขวานะ อย่าเคาะขวานะเราบอกแล้วนะ
<laughs> อย่าอย่าอย่า
เราจะฝึกในส่วนของ swing trade กันนะ แล้วก็บอกว่าแหม พอฝึกในวันที่ตลาดหุ้นบวกแรงๆปุ๊บ ไม่ได้ของ ไม่ได้ทำอะไร ใจเย็นๆ เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวเรามี Hero Real Time Pick ให้คุณผู้ชมนะคะ
อ่าใช่
เพราะว่านี่ตลาดเปิดแล้วนะ บวกอยู่ สิบสองจุดสามแปด จุดนะคะ
ใช่อ่าเดี๋ยวพาไปดู Hero Real Time Pick นิดนึงนะครับก็แตะที่คำว่า Market ได้เลยนะครับแล้วก็กดไปที่ด้านบนนะครับ Home นะครับตลาดเปิดเรียบร้อยนะครับ Hero Real Time Pick ก็นี่ฮะสามตัวบนที่ติดมานะครับตามนี้เลยก็อ่าถ้าใครจะซื้อตามนะครับก็ให้เลือกนะครับซื้อราคาที่ Signal Price ตรงนี้นะครับอ่าเราก็ถือไว้ที่ราคา Target ตรงนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าอ่าเกินห้าวันนะครับราคาอยู่ตรงไหนให้ทำการปิดที่ราคาปิด เอ ที ซี ได้เลยนะครับ
ค่ะ
จอยฮะ
วันนี้มีกี่ตัวคะ มีสามตัว
ตอนนี้ที่ ที่ติดมานะฮะอ่าอันนี้คือสามตัวบนแต่ถ้าเกิดอยากรู้ว่าเช้านี้ติดมากี่ตัวนะฮะอ่าเอานิ้วแตะที่คำว่าดู real time ที่นี่
สามสามตัวบนไม่ใช่หวยนะคะคุณผู้ชม เป็นสามตัวที่ติด
ไม่ใช่
<laughs> Hero Real Time Pick นะ
ไม่ใช่ <laughs> ใช่
เลื่อนลงมาข้างล่าง
อ่า
โอ้ยติดเยอะวันนี้พอพอตลาดหุ้นบวกนะคะ
ติดเยอะฮะติดเยอะวันนี้โอ้โห
ก็ติดเยอะเลย
โอ้โหติดเยอะมากวันนี้ติดถึงบอกว่าจริงๆเอ่อเลือกเฉพาะตัวที่เรารู้จักก็ได้นะครับอ่าถ้าติดเยอะแบบนี้ไม่ต้องไม่ต้องทุกตัวก็ได้นะครับ
ค่ะ
ตัวที่เราคิดว่าเอ๊ะเรารู้จักแล้วก็เราอยากจะอ่าซื้อตามสัญญาณนะครับแต่อย่างที่คุณจอยบอกนะครับท่านผู้ชมก็คือต้องมีวินัยนะครับซื้อขายตามราคาแล้วก็สัญญาณที่ให้ไว้นะครับ
อืม ค่ะ ถ้าคุณผู้ชมหยุด สี่ วันแล้วคุณผู้ชมทำการบ้านไว้ก่อนล่วงหน้า ว่าตัวไหนที่เข้าหน้าเทรด ตัวไหนที่ volume เข้า ตัวไหนที่งบดี แล้วมาเทียบดูกับ Hero Real Time Pick แล้วตัดตัวที่ไม่คุ้นออก ตัดตัวที่เราไม่ได้ทำแผนไว้เนี่ย จริงๆอ่ะ เราวางแผนต่อเนื่องได้นะอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ อีกหนึ่งเทคนิคละกัน เรายังไม่เปลี่ยน เรายังใช้ Swing Trade แล้วก็ใช้ Hero Real Time Pick ในวันที่ตลาดบวกแรงๆแบบนี้ด้วยนะคะ ฝากไว้กับคุณผู้ชมสำหรับการฝึกเทรด ใครที่มี FINANSIA HERO แล้ว เดี๋ยวเราเปิดโปรแกรมขึ้นมานะคะ ผ่านมือถือนะ แล้วก็ทำไปช้าๆกับเทรนเนอร์อูแบบนี้นะคะ ทุกๆวัน ค่อยๆทำค่อยๆฝึก แล้วก็ตั้งจุดในเรื่องของการซื้อการขายการทำกำไร แล้วก็รวมถึงในการ stop loss ด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่มีคุณผู้ชมเดี๋ยวขึ้นลิงก์ไว้ให้ที่คอมเมนต์ไม่ว่าจะเป็นใน YouTube หรือใน Facebook นะคะแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมคีย์เข้าไปสมัคร แปด นาทีเท่านั้น พอได้รับอีเมล confirm ยืนยัน คุณผู้ชมก็ฝึกเทรดกับเราแบบนี้ได้ในวันพรุ่งนี้เลย ไปด้วยกันช้าๆเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมเราจะได้มีเขาเรียกอะไรมีการฝึก คุณผู้ชมบอกว่าแหมทุกคนชอบพูดเหมือนกันเลยว่าให้มีวินัยให้มีวินัยคืออะไรเนี่ยแหละค่ะ เดี๋ยวเราฝึกไปพร้อมๆกันแบบนี้กับ FINANSIA HERO นะคะ วันนี้ขอบคุณเทรนเนอร์อูนมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ